คือหนังผีเรื่องนี้มันมันไม่ใช่แบบ หนัง มีผีอย่างเดียวคือหนังเรื่องนี้มีความเข้มข้นเหมือนว่ามันมีเรื่องราวของตัวละครที่แตกต่างกันมีพระ เป็นมุมมองของพระอันหนึ่งมีมุมมองของเด็กแนวคือเด็กสมัยใหม่มี เรื่องราวของการเดินทางระหว่างปฏิการทำบุญมีมุมมองว่าคนสมัยใหม่กับวัดเนี่ยมันมันมันจริงมันอยู่ใกล้กันจริงหรือเปล่าหรือมันห่างกันไปแล้วแล้วคือมันแบบมันมีเรื่องของความลี้ลับมีดราม่ามีแอคชั่นมีสยองขวัญมีผีคือแบบมันมีครบรสครับมันไม่แบบมีผีอย่างเดียวสนุกแล้วก็เหนื่อยแล้วก็กลัวด้วย <laughs> ไหว้พระอย่างเดียวเลยช่วงก่อนทำหนังเนี่ยเพราะว่าผมว่าเราผมกำลังทำกับเรื่องสิ่งที่แบบพิสูจน์ไม่ได้แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีจริงแล้วก็ผมรู้สึกว่า และหนังเรื่องนี้มันแบบมันมีความต้องการ อะไรหลายอย่างที่แบบ พิเศษคือแบบว่าเราไปถ่ายหนังไปถ่ายในวัดแต่ผมต้องเอาผีเข้าไปอยู่ในโบสถ์ด้วยอะไรเงี้ยมันก็มันก็ มันมันมีความหวาดเสียวอยู่ในในในซีนอยู่แล้วแล้วก็เหมือนว่าบาง location มันก็หนังเรื่องนี้มัน need location ไกลๆขึ้นไปบนเขาลึกลับเข้าไปในป่าซึ่ง location ที่เราใช้เนี่ยก็เป็น location ที่บอกว่าค่อนข้างไกลมากที่น่านแล้วก็กว่าถึงก็แย่แล้วเข้าไปในป่าป่าก็แบบดิบมากๆไม่ค่อยมีคนเคยเข้าไปเลยแบบมันมันมีเรื่องลึกลับเยอะครับมันน่ากลัวต้องไหว้พระมากๆหน่อยช่วงนี้ <laughs> อุปสรรคคงปกติครับก็คือว่าเหมือนว่า เวลาจำกัดเมื่อเราไปถ่ายที่ภาคเหนือเนี่ยเราต้องการหมอกต้องการบรรยากาศที่แบบในป่าเนี่ยมันก็ทำงานเวลามันก็สั้นเข้าป่าก็ลึกต้องรอหมอกจะมาไหมวันนี้ไม่มีหมอกอ่ะไม่ถ่ายไม่ได้ต้องรอหมอก ไปถ่ายเป็นซีนในรถก็คือพื้นที่จำกัดเพราะว่าอืม รถคันนิดเดียวคนสามคนมีตากล้องมีไฟวิ่งไปทีปิดจราจรรถติด เดือดร้อนแบบแล้วก็แล้วอย่างพอเป็นซีนผีก็โหมีผีมีเอฟเฟกต์มีสลิง มีทุกอย่าง <laughs> มันก็แบบยากไปหมดนะครับโดยส่วนตัวก็ยากเยอะๆ